เดี๋ยวเรามาดูกัน Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าความโชคดีของคุณในเรื่องความรักอยู่ในระดับไหนนะคะนี่คือกองที่1อันนี้คือกองที่2นะคะ ความโชคดีในความรักของคุณนะคะ อยู่ในระดับไหน1หรือว่า2เดี๋ยวเรามาดูกองที่1กันเลยนะคะ ความโชคดีของคุณนะคะ อยู่ในระดับไหน อยู่ในระดับไหนนะคะ อยู่ในระดับที่คุณเนี่ยเอาแต่ใจตัวเองได้อะสามารถเป็นตัวของตัวเองได้นะคะ สามารถแบบ no สน no care ใครก็ได้อะค่ะ แล้วยังไงต่อ คุณสามารถเลือกได้นะคะว่าคุณจะสนใจหรือคุณจะไม่สนใจ คุณจะใช้ชีวิตแบบไหนนะคะ จะมีเขาหรือไม่มีเขาก็ได้ คุณเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่นะคะ ก็ ความโชคดีนะคะ ในเรื่องความรักของคุณอยู่ในระดับ 9 ค่ะ คะแนนเต็ม 10 คุณอยู่ใน 9 นะคะ ก็ขอให้คุณสมหวังเนาะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะ กันที่กองที่ 2 นะคะ ความโชคดีของคุณนะคะ ในเรื่องของความรักอยู่ในระดับไหน คุณเป็นคนมีเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายามทำอะไรนะคะ มีเสน่ห์เฉพาะตัวใครเห็นใครก็หลงไหลอะ่ะ แล้วก็หน้าตาดีด้วย คุณหน้าตาดี คุณสวย คุณหล่อ คุณมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่ดูหรูดูแพงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่น่าจะมีเงินมีทอง หรือว่าทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ ความโชคดีของคุณคะแนนเต็ม10ก็อยู่ในระดับ 9 เหมือนกันนะคะ เหมือนกับกองแรกเลย แต่คุณอาจจะ 9 บวกนะคะ อีกนิดเดียวก็จะ 10 แล้วนะคะ ก็ขอให้คุณสมหวังนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย